สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูเอมมี่อีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง โลกสวยด้วยสีสันค่ะ วันนี้คุณครูเอมมี่ยังมีกิจกรรมและบทเรียนสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูเอมมี่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทำวุ้นจากสีธรรมชาติกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำวุ้นจากสีธรรมชาติกันนั้น คุณครูเอมมี่มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านและฝึกท่องกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฝึกท่องคำคล้องจอง สีแสนสนุกพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สีแสนสนุก Green สีเขียว กบน้อยเริงร่า ร้องว่าอบอบ Frog กบ Red สีแดง นกน้อยครื้นเครง ร้องเพลงจิบจิบ Bird นก Blue สีฟ้า ช้างน้อยน่ารัก ร้องทักแปรนแปรน Elephant ช้าง Yellow สีเหลือง ลูกเป็ดเดินมา ร้องว่ากาบกาบ Duck เป็ด Black สีดำ แม่วัวแสนสุข เรียกลูกมอมอ Cow วัว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคำคล้องจองสีแสนสนุกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านและฝึกท่องกันด้วยนะคะ เมื่อวานเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีที่ได้จากพืชผักผลไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะนำสีจากพืชผักผลไม้เหล่านั้น มาใส่ลงในวุ้นสีธรรมชาติของเรากันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำวุ้นจากสีธรรมชาติพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
วัสดุอุปกรณ์ ผงวุ้น น้ำเปล่า ดอกอัญชัน ใบเตย พิมพ์ใส่วุ้น หม้อ ทัพพี วิธีการทำวุ้นจากสีธรรมชาติ 1. นำใบเตยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ 2. ใช้ครกตำใบเตยให้ละเอียด หรือใช้เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียด 3. ใช้กระชอนกรองน้ำใบเตย 4. นำน้ำใบเตยไปตั้งไฟ ใส่ผงวุ้นและน้ำตาลลงไป คนผงวุ้นและน้ำตาลจนละลาย 5. เทน้ำใบเตยใส่พิมพ์ และนำไปพักไว้ในอุณหภูมิห้อง หรือแช่ตู้เย็นเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัว 6. เมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้ว แกะออกจากพิมพ์ พร้อมนำเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทำวุ้นจากสีธรรมชาติไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำวุ้นจากสีธรรมชาติรับประทานกันนะคะ วันนี้คุณครูเอมมี่ยังมีเกมเกี่ยวกับตัวเลขมาให้เด็กๆ ได้คิดและค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
กิจกรรมเกมการศึกษา ให้เด็กๆหาตัวเลขที่ตรงกับจำนวนช้างให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปนับช้างพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ 1 2 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ช้างมีทั้งหมด2ตัว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆหาตัวเลขที่ตรงกับจำนวนหนูให้ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปนับหนูพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ หนูมีทั้งหมด4ตัว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆหาตัวเลขที่ตรงกับจำนวนหิ่งห้อยให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามานับจำนวนหิ่งห้อยไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ 1 2 3 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ หิ่งห้อยมีทั้งหมด3ตัว เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนสามารถตอบคำถามได้ถูกทุกข้อยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราได้หมดลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ คุณครูเอมมี่หวังว่าเด็กๆจะชอบกิจกรรมที่คุณครูเอมมี่นำมาฝากในทุกๆวันด้วยนะคะ ก่อนจากกันไป คุณครูเอมมี่อยากให้เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ ออกจากบ้านอย่าลืมปิดแมสเว้นระยะห่างและล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอมมี่ขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกับคุณครูเอมมี่ได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมท้ายบทเรียนให้เด็กๆวาดภาพระบายสีตามจินตนาการให้สวยงาม